เดี๋ยววันนี้นะคะออยจะพามาดูรถกระบะตู้ทึบทำกินนะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะ หาเรทผ่อนเบาๆนะคะออยแนะนำคันนี้เลยค่ะ กับเจ้าคันนี้เป็น MITSUBISHI TRITON นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เครื่องสองเครื่องยนต์ สองจุดห้า จี แอล นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะคะ ซึ่งโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของโคมไฟด้านหน้ากันบ้างนะคะ โคมไฟก็จะได้เป็นโคมไฟฮาโลเจนนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเลยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินอยู่ในหลอดเดียวกันเลย มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ จัดทรงแต่งหล่อให้พร้อมเลยค่ะ ได้เป็นล้อ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ทั้งสี่วงเลยคันนี้นะคะ ลูกค้าขอบ สิบแปด เดี๋ยวมาดูในส่วนของ กระจกกันบ้าง กระจกก็จะได้เป็นกระจกสีดำนะคะ ดำด้านเนาะ ตัดกับตัวรถสีขาวค่ะ ลูกค้า มาดูในส่วนของริ้วรอย ไม่มีมีริ้วรอยเลยนะคะ การันตีนะคะ รถเรานะคะ ถึงจะเป็นรถมือสองนะคะ มีเก็บสีมาอยู่แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรามาเติมแต่งนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้รับรถพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอน ในส่วนของกระเบ้ามือเปิดก็จะได้เป็นเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็จะได้เป็น นี่เลยโคมไฟนะคะ สวยๆใสๆแบบนี้ไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ ลูกค้า สวยมากคันนี้ มาดูในส่วนของตู้กันบ้างเลย เอาแบบเรียวๆเลยเนาะ ด้านในนะคะ เราจะได้เป็น รถตู้ทึบนะคะ ตัดใหม่นะคะ ตรงรุ่นเลยค่ะ ขนาดสองเมตรสิบนะคะ ด้านในหมู่ใบอัดให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนการันตีค่ะ ซื้อรถที่นี่นะคะ ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ได้ไปแบบตู้ใหม่ๆเลย ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้ว จดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมใช้งานวิ่งงานได้เลย ด้านในก็จะได้เป็นกระจกนะคะ ปรับเป็นไฟฟ้าให้แล้วนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ มาดูในส่วนของระบบแอร์กันบ้างเลย ระบบแอร์นะคะ ก็จะได้เป็นระบบ manual นะคะ ปรับ ซ้ายขวาขึ้นลงได้หมดนะคะ ลูกค้า มาดูในส่วนของด้านในกันบ้างเลยนะคะ ด้านในก็จะได้เป็นระบบแอร์นะคะ เป็น manual นะคะ วิทยุนะคะ เป็น พี สาม ใส่ฟังเพลงได้นะคะ ลูกค้า กับหัวเกียร์เนาะ เกียร์ก็จะได้เป็นแบบนี้ แต่งมาให้แล้ว สำหรับวัยรุ่นเนาะ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลย ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ มี airbag ในตัวทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งเลยค่ะ ลูกค้ามี airbag สองลูกเนาะคันนี้ เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันทั้งหน้ารถดีกว่าค่ะ หน้ารถนะ เดี๋ยวออยจะพามาดู เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างเลย เครื่องนะคะ จะได้เป็นเครื่องเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เครื่องยนต์ ดี ไอ ดี นะคะ Common Rail นะคะ Turbo Intercooler นะคะ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะ คันนี้จะได้เป็น สองจุดห้า จี แอล เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะคะ ลูกค้า สวยมากภายในเดิมหมดนะคะ เราไปปิดท้ายกันที่ราคากันเลยดีกว่าลูกค้า อ่ะใครอยากรู้ rate ผ่อนแล้วบ้าง คันนี้ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะออยจะบอกให้นะคะ คันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Triton นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า จี แอล ผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ใครสนใจนะคะ อยากจะได้น้องเป็นเจ้าของนะคะ ร้านเราไม่ได้มีแค่คันเดียวนะคะ ที่ rate ผ่อน ห้าพัน นะคะ ยังมีอีก สอง คันค่ะ ที่เป็น Mitsubishi นะคะ แนะนำนะคะ ให้โทรติดต่อหาออยที่เบอร์ด้านบนได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ ห้า เก้า สาม แปด ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ออยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย